คือจะ กึก คือจะเสียงกึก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 
ปลาโดมันปลาโดมันเข้าเหรอ
จังแล้ว มดตะแมน
โอ้
โอ
หุ่น้
โหเอาอีกแล้ว
โอ้
โอ
นั่น้
ไป
ตายตาย
สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมายามตุ่มตามเคยแหละครับ <laughs> คือว่ามัน ผมมาทุกเบ็ดก็เลยนี่ก็ขี้คร้านนี่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเหยื่อมาเลยสิมายามเบิ่งก่อนนี่เบ็ดผมครับ ว่าสิมาหาเบิ่งหล่อปลาโด เบิ่งก็เลย มา ขี้คร้านนี่บ่ได้เอาเหยื่อมาก็เลยเอา มายามไปก่อน จะค่อยเอาหาเหยื่อมาทันได้เฮ็ดเหยื่อนำ มาย่อเบิ่งตุ่ม ไปเฮือนนำ
อันที่มาลุ้นเบิ่งมันสิคือบ่มื้อนี้
อืม
มื้อนี้ก็มามาพ้อกันอีกแล้วครับสวัสดีครับ
ถึก อืม มาพอครับ
อีสานบ้านโนนเด้อครับ
อีสานบ้านโนน
มื้อนี้ก็มายามตุ่มกับ ป๋าแยวบ้านทุ่งครับ
บ่ได้เฮ็ดเหยื่อมาเลยมื้อนี้
มามื้อนี้ก็มาถือกล้องให้เพิ่นครับพี่น้อง นี่เพิ่นเอี้ยวขึ้นแล้วครับยกขึ้นแล้ว แตกสวดบ่
คือยังบ่
เต้นบ่
บ่มีทุกพระทุกพระจังหน่อย
เออเต้นตัวนั้นจักโต
ฮะ โอ
ถึงได้บ่
้
เดี๋ยว
เคยอยู่สิบ่ถือบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่น
เออครับนั่น ไปเหี่ยวเป็นยามตุ่มแหละครับ
เออ
น่า
ถือถือถือ
โอ้ ครับ
โอ้
นี่แหละครับ ผมจะมาถ่ายชิงนี่มันสิคือบ่น้อนี่เนาะ <laughs> นี่เพียงลังแรกเด้อครับ
โอ
กันหาลังเนี่ยซ้ำนี่สิได้ซ้ำใดบัดนี้เออ
้
คือแล้วโอ้เสียแต่ว่าได้เอาเหยื่อมาดินี่เฮ็ดจังได๋เอา
เฮ็ดจั่งใด
นั่น
บ่ได้ตั้งใจว่าสิมายามตุ่มนะ
มื้อนี้ก็มาใส่น้ำกันอยู่นี่แหละครับ มาพ้อกัน
เอา
มือมือล้างเพิ่นละมาท้ายชิงเลยครับมื้อนี้ อีสานบ้านโนนมาท้ายชิง ป๋าแยวบ้านทุ่ง <laughs> ที่คนแชมป์ล่มบ่น้อนี่เนาะ ครับ หาลังแม่นใส่หาลังติ
เออหาหลัง ถือบ่
เออ
แต่
กันหาลัง
ย้ายมันย้ายไปไหม
เออย้ายจากนี้ไป
เออย้ายไปแล้วมัน
กัน
เอา
กันหาลังซ้ำนี่ถ้าหาลังโอ้ได้หลายอยู่ตัว ตอนนี้ก็ใส่ไว้ขึ้นแล้วครับ
บ่ได้ใส่เหยื่อเลยนี่
ครับ เดี๋ยวก็ไปเอาเหยื่อมาใส่ไหม มา ตอน วันนี้ก็มือล้างมันละจะมายามพร้อมกันเลยครับ ถึงสอง ช่องเนี่ยแหละครับ คันพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้นำแน่ครับ
อืมคืออยู่ตัวพอได้ต้มย้อนอยู่
อ่า ให้ ป๋าแยวบ้านทุ่งให้ไปให้ถึงดวงดาวเนี่ยครับพี่น้อง
อืมได้ก็ซอยๆ
ลายมือลายเดือนแล้วครับบ่ไปไสมาไสแล้วครับพี่น้องถ้าพี่น้องบ่ซอยก็
อืม
ก็บ่ผ่านง่ายครับ
อืมซอยกด
คันพี่น้องซอยก็ กดไลค์กดแชร์นำครับกดติดตามนำก็ จะได้ผ่านไวๆอยู่ครับ สงสารคนเฒ่านี่
<laughs>
<laughs> ทำมาหากินไป
อืมแล้วสิเฮ็ดจะได้เฮ็ดหยัง ก็บ่ มีกำลังมีแห้งเฮ็ดดึกพี่น้อง
อืม ไป ทางใดอีกบัดนี้
ไป ปุเล็ก
อืม มาลุ้นต่ออีก เบื้องหลังนี่สิคือบ่
หมานบ่
ฮะ
น้อน้อ พรวดพรวดบ่
หลังนี้เคยถือบ่แต่ก่อน
ถือหลังนี้แหละถือหลายแต่ก่อน
เออ แต่เดี๋ยวนี้ก็สิถือบ่เบิ่ง
อืม โอ้ตุ่มคือจังมาฮอดพี่ฮึ
ฮะ ดินบ่
หยังคือจะ กึก คือจะเสียงกึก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 
ปลาโดแม่นปลาโดมันเข้าเหรอ
จังแล้ว หมดแต่แมน้
โอ
โอ
หุ่น้ นั่น
โอ้ ปะโดปะโดเขากับเขาป้าขาวกับเขา
นั่น
โอ้
โอ้ปลาเหี่ยวเนี่ยดังแท้วะ เฮ็ดจังได๋เนาะสิดังคือเพิ่นเนาะ
ปลาโดกับเขา
นี่ปลาโดเอ้ย
เอาปลาโดออกมาก่อน
ปลาโด ปลาโดที่เขาโอ้ปลาโดเนี่ย
เออนี่ ปลาโดเขาอยู่
ปลาโดเขาไปกินปลานี่ติเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย
เออมันไปเวียนป้านี่นี่ปลาขาว
ปลาขาวเพิ่นน่ะ โอ้ เขาได้ต้มจ้ะต้น
อืม เลยต้มแล้ว
เลยต้มแล้วกินบ่หมดดอกเนี่ยครับ เดี๋ยวลูกทางปารีสเพื่อนที่มากิน ต้มปลากับป๋าแยวเด้อนี่
บ่
เออ
เพิ่นสิมาอยู่ติ
ว่าเพื่อนที่มาเดี๋ยวเจอกันนะ
โอ้โหเอา
เออ
ยินดีต้อนรับ
ครับ ให้จะได้ป้านะ
ให้แต่มันหมานให้ขันมาถึก เวลาหาป้าหมานหมานนี่ก็โอ้งาตุ่มยศเซ่หมดเลยนี่
เอฟซีทางชลบุรี
เออ
มากิน ต้มปลากับป๋าแยวเด้อ นู่นปลาโดปลาโดปลาตองกายครับ
นี่ปลาโดรุ่นนี้แล้วมันเล่นเบ็ดดีๆนี่
เออนี่นะ โอ้ เฮ็ดจังได๋ถึงได้ถึกใหม่ๆเนาะ มันบ่ทันตายนะคือสิดี
อืม
เนื้ออันนี้มันตายสิเนื้อมันผุล่ะ
จังไหน มันอยากเข้าไปเด้อ
ตอนนี้ก็ ใส่ไปคืนโอ้เสียดายแต่ตายเหี่ยว
บ่ได้ใส่เหยื่อเด้อบัดนี้ บ่ได้เฮ็ดเหยื่อมา
เฮ็ดเหยื่อมาใส่นี่เฮ็ดจังได๋ มื้อแลงเดี๋ยวเอาเหยื่อมาใส่อีกเด้อนี่
โอ้ใส่อื่นเสาพุ่นแหละ
เออ ต้องตำตำแต่ไปตำอีกติ
อืม
โอ้สิสู้ตาเหี่ยวมาได้บ่เนาะมาใส่ตุ่มนำกันนี่
สู้ได้ง่ามันถือแล้วง่าตุ่ม
งาถึกเด้อยันแต่เหยื่อมันบ่ถึกเนาะ
ถือ
เหยื่อมันคนละสู้ตร
โอ ยแนม เบิ่งตาเดียวหั่นแหละเหยื่อมันถือบ่ถือถ้าเบิ่งไว้หยังอยู่
เออ ครับ
<laughs>
คนแชมป์
โทนแท้แล้ว
ครับ
คันง่ามันถือนี่
ลุ้นต่อลุ้นต่อครับพี่น้องลุ้นอ๋อลังนี่คือว่า คือคือ เพิ่นเพิ่นเพิ่นคอยดึเบิ่งอะครับ เพิ่นคอยสโลว์เต้นชวดชวด
โอ้เอาอีกแล้ว
โอ้
โอ
นั่น้
ไป
ตายตายนะ
จะไหนจะเป็นสิโอ้ตัวนี้ง่าปีนอากลาเลยหักมัดเลยคือ
ปลาโดอีกแล้วครับพี่น้อง
ปลาโดอีกล่ะ
โอ้ตุ่มเนี่ยมันแต่ปลาโดแต่ว่า ฮะ
โอ้ ตายตายตาย
อ่าได้ จะได้เห็ดตุ่มฮะ
เบิ่ง
ง่าปีนเลยวะ
เออ
นั่นเอาอีกล่ะ จับสองตัว
โอ้ สองตัว
จับสองตัวเลย หายตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่นี่นี่
เอาเทก่อนก็ได้
ฮะ
อ่ะ
วอดนี่เลยสงสัยเขา ก่อนปลาขาวอ่ะ
เออ ปลาขาวเขาไปน้อยๆเนี่ยมันกินมันก็กินหลายตัวแล้วนี่ โอ้ ตุ่มนี่มันแต่ คาแต่ของใหญ่ตัวนี้
พูด
พูดมันบ่อน
อืม ได้ล่ะ ตาก็บ่เห็นหุงเลยพี่น้องเอ้ย หาใส่ขี้เก่ามันหามันถือ อื่นเศร้ามาใส่เหยื่อ
ปลาโดหลายเนาะ
นี่รุ่นนี้แล้วมันมาท่านไอ้ตีเบ็ด
รุ่นนี้ละหลาย รุ่น
เดี๋ยวสิพาตีเบ็ดเบิ่ง
รุ่นโลแล้วนี่
โอ้ยคือยังแย่มาพี่แห้งแท้
บางไหนบางนั้นบ่ ลมมันพัดมานี่
อืม นี่แหละเป่ามันเคยถือดีนี่
เดี๋ยวแต่ค่อยค่อยจะไปเฮ็ดตุ่มปลาโดจะหน่อยใส่ปลาโดโดยตรงเลยนะ
เฮ็ดกระต่ายวะ
ก็ตอนนี้ก็เอาลงอีกแล้วลิบ
ใส่ง่ายๆเด้อพี่น้อง ยามหน้าหนาวหน้านี่บ่ต้องนี่เลยเฮาสังเกตเบิ่งว่าบันไดมัน บ่มีไม้มีค้อนก็
ให้ดีที่สุดนั้นมีทรายเนาะมีเป็นดินทรายเนี่ย
ใส่ เออ มีทราย
มันสิบ่มีลมมีต้ม
เรียบเรียบ
อายุพุ่นอันนึงบ่
เออพูดอยู่พุ่น
พี่น้องเอ้ย ก็ กันเบิ่งแล้วก็ถึกใจกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ
โอ้นี่นี่นี่ เบิ่งหาดูดู <laughs>
ไอ้ ตุ่มเพิ่นมานปลาโดเพิ่นโชว์
ตุ่มตุ่มหมานปลาดู
เพิ่นโชว์เด้อพี่น้อง
<laughs>
ตุ่มเพิ่นมานแต่ปลาใหญ่
มาแล้วปลาใหญ่
เพิ่นโชว์ลีลา ยังอีก จากหลังนี่
ยังอยู่สองหลัง
ฮะ
ยังอยู่สองพูนอยู่หุ่น
อยู่อยู่พุ่นทั้งสองน่ะ
เออ
โอ้ก็ว่าแต่เหมือนเกือบว่าแต่เรือหลังเดียว
กำลังย่ามสามหลังเนาะ
ปลาโดเนี่ยคันมันได้สดๆของเนาะ โอ้เอาไป
โอ้ยมันสดบ่ได้ดอกปลาตุ่มนี่มันแป๊บเดียวมันก็ตาย
เออ ไปรุ่นต่ออีกครับพี่น้อง
หลังนี้มันสิถึงอีกบ่
เออมารุ่นต่ออันนี้ลังเท่าไหร่ก่อน
หลังที่สี่
อันที่สี่ มารุ่นเบิ่งครับ
แต่ว่า ย้ายมาแต่พุ่นนะมันบ่เคยถึงไหม
ต้องย้ายมองแล้วท่าน
<laughs>
ถือว่าปลาโดอีก
อืม
ชะโดชะโดโอ้นี่เลิกเองตัว
นี่เลิกแห้ง
มันเลิกโหดนั่น
อืม
ถือบ่
นั่นว่ามันบ่ถือ
เออ
ถือปากกาหน่อยตัวเดียว
หลังนี้บ่ถึก ต้องย้ายใหม่
อืมปากกา
เออแล้วประกาศตัวหนึ่งอ่ะอ้าสำนี่ก็บ่ฟ้าวดอก
โอ้ฟ้าว
เออได้แล้ว
<coughs> ปากกาปากกา
ปากกาซาเขมรก็เอิ้นเนี่ย
ตะเอก
แต่กะเอก
อืม
กาก็คือกะเอกตัวเนาะ
กาเอก
ปลานกเขา
นกเขา ไตรลัว เสียบ่ได้เอาเหยื่อมา
อืมเสียเวลาเด้อหนึ่ง เสียเวลา
ลึกโพด ตุ่มสองหลังนี่เมื่อ เขา ง่ายมาก เสียอื่นเอาไปโฮมกันอยู่พุ่นแหละ
โอ้ตัวพุ่นนี่ตัวพุ่นก็บ่ถือ มันบ่ทันเขาบ่ทันมาพ้อ
อืมพอแล้วแหละ มันปลาใหญ่มันหลายแถวนี้
เออ
ปลามันแข็งบ่เขา ปลานกเขาปลานกเขาน้อย ไปล่ะ นี่จับยากแท้นี่โอ้ยปลากาน้อย พูดอีกก่อน
มาเบิ่งวิวอยู่ซี่ก็ม่วนเด้อพี่น้องงาม วิวงามครับ คัน เอฟ ซี ท่านใดอยากมาเที่ยว ครับมาหาป๋าแยวเด้อครับติดต่อมาหาป๋าแยวติดพาขี่อีโป่งเที่ยว เล่นน้ำซี่
โป่งน้ำกัน <laughs> เป็น เบ็ดกับแหนี่
มาลุ้นต่อมานบ่นี่ คือว่า
วันนั้นโต้บ่
จะโยงขึ้น ลุ้นมาลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่งเออเออโอ้น้ำสิเลิกแห้งเด้
ลึกแห้ง
ดึงจนบ่ขึ้น หายบ่เห็นเต้น
โอ้มีหยังพอก่อนเลยนี่นั่น ว่าสองสามตู้
ย้ายไปใส่ทางพุ่นไหม
แม่นอยู่ ว่าเขาว่า นี่แต่ป้าหน่อยๆ สี่หาตู้อยู่นี่
ปลาหยังปลาขาวน้อยวะ
อืม ย้ายไปบ่งเลาะจอดเฮือน ก่อน เลิกแห้ง
เลิกโพดเนาะป้าโอ้ป้าปลาซอยมันก็บ่อยู่เลิกดอก มันหาอยู่ละฟังแล้วยามเพิ่น
อยู่เลาะเลาะท่อ สี่ เที่ยว เที่ยวซื่อๆ ดีครับมื้อนี้ก็ยามตุ้มแล้วล่ะครับ หมดสุหลังล่ะนี่สิกลับบ้านก่อน นี่ก็ เบิ่งได้ส่ำนี้แหละบ่ได้เอาเหยื่อมา <laughs> มื้อนี้ว่าสิมาตีเบ็ดเล่นเบิ่งเลาะฟัง ก็เลย ได้จังหวะว่า
ได้หลายตัวซั่นนี่
ยามตุ้ม ไป เฮือนก่อนนะดีกว่ามาแล้ว ครับ นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแยวบ้านทุ่งแน่เด้อพี่น้องเอ้ย อืม มากับ ครัวอีสานบ้าน โน มายามให้เบิ่งกันอืม บ่มีหยังเว้าหลายดอกพี่น้อง แค่นี้แหละ สวัสดีครับเท่านั้นนะพี่น้องเอ้ย ให้พ้นจากโรคโควิดนะเด้อพี่น้องสุขคนสุขคน